นักดาราศาสตร์เผยรูปหลุมดำครั้งแรกของโลกจากกาแล็กซีอันไกลโพ้น นักดาราศาสตร์ถ่ายรูปหลุมดำสำเร็จเป็นครั้งแรก ซึ่งอยู่บริเวณกาแล็กซีอันไกลโพ้น หลุมดำนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 40,000 ล้านกิโลเมตร หรือใหญ่กว่าโลกถึง 3 เท่า โดยนักวิทยาศาสตร์ขนานนามมันว่าเจ้าอสูรกาย ภาพถ่ายนี้ได้จากกล้องโทรทัศน์ขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือ EST ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันของเครือข่ายกล้องโทรทัศน์วิทยุหลายแห่งทั่วโลก ซึ่งถ่ายภาพขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำมวลยิ่งยวด Sagittarius A อันจะเป็นหลักฐานเชิงรูปธรรมชิ้นแรกที่ยืนยันถึงการมีอยู่จริงของหลุมดำในจักรวาล หลุมดำนี้อยู่ห่างจากโลกไปกว่า 500 ล้านล้านล้านกิโลเมตร หรือ 55 ล้านปีแสง โดยถ่ายรูปจากเครือข่ายกล้องโทรทัศน์ถึง 8 แห่งทั่วโลก มีการเปิดเผยรายละเอียดในวารสาร Astrophysical Journal Letters นะคะว่า พบหลุมดำนี้ที่กาแล็กซีที่ชื่อ M87 เมื่อ 2 ปีที่แล้วนักดาราศาสตร์ได้เริ่มใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุบนโลกหลายต่อหลายตัว ร่วมกันจับภาพบริเวณใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือก โดยเทคนิคนี้จะให้ผลเสมือนกับการใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่เกือบเท่ากับโลก หรือกล้องโทรทัศน์ที่มีความกว้างราว 13,000 กิโลเมตร ซึ่งสามารถที่จะจับภาพของหลุมดำใจกลางดาราจักรของเราได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ตรงตำแหน่งของขอบฟ้าเหตุการณ์ ซึ่งอาจจะเป็นจุดเดียวของหลุมดำที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ ตามปกติแล้วเราไม่อาจที่จะมองเห็นหรือตรวจจับตำแหน่งของหลุมดำได้ ในขณะที่มันสงบนิ่ง ไม่ได้ดูดกลืนดวงดาวต่างๆอยู่ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงมหาศาลทำให้แม้แต่แสงก็ไม่สามารถที่จะหลุดลอดออกมาได้ แต่หากมีการดูดกลืนมวลสารของดาวเคราะห์ดวงอื่นๆเกิดขึ้น จะปรากฏจานพอกพูนมวล โดยรอบระนาบหมุนของขอบฟ้าเหตุการณ์ ให้เราสามารถที่จะสังเกตเห็นหรือตรวจจับการแผ่รังสีได้ หลุมดำถูกจัดเป็นปรากฏการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาล ซึ่งนี่ทำให้รายงานเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาของ The Guardian ดูน่ากลัวขึ้นมาทันที เพราะในรายงานระบุว่าหลุมดำใหญ่ยักษ์ณใจกลางทางช้างเผือก ดูเหมือนจะมีความหิวโหยเพิ่มมากขึ้น เพราะมันยังคงเขมือบมวลสารอย่างต่อเนื่อง และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดพัก นักดาราศาสตร์ทำการตรวจสอบวัตถุขนาดมหึมาที่ชื่อว่า Sagittarius A Stars ชื่อย่อ SGRA มันมีฉายาว่าจอมตะกละ จนพบว่าในปี 2018 ดูเหมือนมันจะกลืนกินวัตถุที่อยู่ใกล้เคียงในอัตรามหาศาลที่น่าตกใจ เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนตลอด 24 ปีที่เราได้ศึกษาหลุมดำขนาดใหญ่ยักษ์ โดยปกติแล้วหลุมดำจะไม่กลืนกินสิ่งใดมากนัก เราจึงไม่รู้ว่าอะไรเป็นแรงผลักดันของการกินครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ดร.อันเดรีย เกส ศาสตราจารย์วิชาฟิสิกส์ดาราศาสตร์กล่าว และในงานวิจัยชิ้นล่าสุดนักวิจัยได้ทำการวิเคราะห์หลุมดำมากกว่า 13,000 ครั้ง จากจำนวน 133 คืน เริ่มเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 2003 และเนื่องจากหลุมดำเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ นักวิจัยจึงตรวจสอบการมีอยู่ของมันโดยการมองหารังสีของก๊าซและฝุ่นที่อยู่นอกขอบฟ้าเหตุการณ์แทน จนกระทั่งเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมา นักวิจัยตรวจพบจุดสว่างวาบ2ครั้ง ซึ่งมาจากการปลดปล่อยรังสีของแก๊สและฝุ่นที่ตกลงไปในหลุมดำ คาดว่าน่าจะเป็นดาวฤกษ์ S0-2 ที่อยู่ใกล้หลุมดำโคจรเข้าใกล้ในระยะหนึ่ง จนมวลสารบางส่วนของดาวฤกษ์ S0-2 ถูกดึงดูดเข้าใกล้หลุมดำ และเกิดการปลดปล่อยรังสีให้เราตรวจจับได้ ตามทฤษฎีระบุว่าทุกครั้งที่มีวัตถุใดๆหลงเข้าไปในหลุมดำ จะมีการปลดปล่อยรังสีเสมือนการเรอหลังทานอาหารเสร็จ ซึ่งหลังจากนี้นักวิจัยจะตรวจสอบหลุมดำต่อไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความหิวโหยของมัน ปกติแล้วมันจะน่ารักกว่านี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้มันจึงกลายเป็นหลุมดำจอมตะกละไปได้ เพราะตั้งแต่เราเริ่มใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศตรวจสอบ เราก็พบว่ามีแสงวาบเล็กๆเกิดขึ้นที่หลุมดำแห่งนี้ทุกๆวัน เรายังต้องการหาคำตอบสำหรับคำถามอีกมากมาย เช่น หลุมดำเติบโตได้อย่างไร พวกมันส่งผลต่อวิวัฒนาการของกาแล็กซีหรือไม่ ทำไมพวกมันถึงสว่างขึ้น แต่ที่แน่นอนก็คือเหตุการณ์นี้ไม่มีความอันตรายต่อโลกของเรา สำหรับขอบฟ้าเหตุการณ์ที่อยู่รอบๆหลุมดำเป็นขอบเขตที่เมื่อวัตถุใดๆเข้าไปแล้ว จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตกลงไปในหลุมดำ และเมื่อถูกดูดลงไป วัตถุนั้นจะไม่สามารถกลับออกมาได้อีกเลย เมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 2019 ได้มีการเผยแพร่ข่าวใหญ่ไปทั่วโลก จากการที่กล้องโทรทัศน์ Event Horizon สามารถเก็บภาพหลุมดำมวลยิ่งยวดได้ด้วยความละเอียดสูง ซึ่งนับว่าเป็นภาพของหลุมดำภาพแรกที่มนุษยชาติสามารถถ่ายได้ และยังเป็นการพิสูจน์ที่สำคัญอีกด้วยว่าหลุมดำนั้นมีอยู่จริง หลังจากที่เป็นปริศนาท้าทายนักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์และนักดาราศาสตร์มาอย่างยาวนาน ในทางทฤษฎี หลุมดำคือคำนิยามของปริมาตรของพื้นที่ ซึ่งมีแรงโน้มถ่วงสูงเป็นอย่างมาก จนเพียงพอที่จะป้องกันการหลบหนีแม้กระทั่งอนุภาคที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดอย่างแสง ก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ ซึ่งหลุมดำนั้นไม่ได้มีลักษณะเป็นหลุมแต่อย่างใด เพราะอันที่จริงจะมีลักษณะคล้ายกันกับดาวฤกษ์ด้วยซ้ำไป ซึ่งผู้ที่ทำนายการมีอยู่ของหลุมดำนั้น ก็คือนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกที่เราทุกคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี เขาก็คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นั่นเอง และทฤษฎีที่กล่าวถึงการทำนายการมีอยู่ของหลุมดำก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ตัวเขาเองไม่เคยเชื่อด้วยซ้ำว่าหลุมดำนั้นจะมีอยู่จริง เพราะว่าคุณสมบัติสุดแสนประหลาดและน่าอัศจรรย์จนเกินที่จะยอมรับได้ของมัน แต่ด้วยความพยายามของมนุษย์ ความเฉลียวฉลาดจากการสั่งสมประสบการณ์ ก็ได้ช่วยพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่ไอน์สไตน์ทำนายไว้นั้นมีอยู่จริง ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าหลุมดำไม่ได้มีแบบเดียว ถ้าคุณเคยเข้าใจว่าไม่เคยมีการแบ่งประเภทของหลุมดำ ควรทำความเข้าใจใหม่ค่ะ เพราะนักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งประเภทของหลุมดำออกเป็น2ประเภท ได้แก่ 1. Stellar Black Hole หรือหลุมดำที่เกิดจากดาวฤกษ์ หลุมดำจำพวกนี้ถูกตรวจจับได้มาก่อนหน้านี้แล้ว โดยการใช้วิธีตรวจจับด้วยการถ่ายภาพรังสี X ที่แก๊สร้อนจัดไหลวนลงสู่หลุมดำเปล่งออกมา ซึ่งการที่จะเกิดหลุมดำประเภทนี้ได้ ดาวฤกษ์ต้นกำเนิดจะต้องมีมวลมากพอ ที่ทำให้มวลที่เหลือจากปฏิกิริยาฟิวชันมีมากตามไปด้วย ซึ่งปฏิกิริยาฟิวชันเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้ดาวฤกษ์เกิดความชรา นั่นก็คือเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้ดาวฤกษ์ปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งถึงจุดที่ไม่มีมวลทำให้เกิดพลังงานเพียงพออีกต่อไป ในตอนนั้นปฏิกิริยาฟิวชันจะหยุดลงค่ะ มวลที่เหลือของดาวฤกษ์จะบีบอัดด้วยแรงโน้มถ่วงที่มากขึ้น จนถึงขั้นรุนแรงและเกิดเป็นหลุมดำประเภทนี้ขึ้นนั่นเอง และประเภทที่ 2 คือ Supermassive Black Hole หรือหลุมดำมวลยิ่งยวด ซึ่งเป็นหลุมดำที่จับภาพได้เมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 2019 โดยในทางทฤษฎีแล้วเป็นเรื่องที่ยากมากถึงมากที่สุด ที่เราจะสามารถจับภาพหลุมดำประเภทนี้เอาไว้ได้ เพราะหลุมดำประเภทนี้มักจะอยู่ไกลจากโลกเป็นอย่างมากค่ะ ห่างในระดับหลายสิบล้านปีแสงเลยทีเดียว และหลุมดำเหล่านี้ก็มักจะอยู่ใจกลางกาแล็กซี่และถูกห้อมล้อมไปด้วยดาวฤกษ์มากมาย ที่นับว่าเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งในการที่จะถ่ายภาพเพื่อศึกษา แต่ด้วยพลังแห่งความสามัคคีของมวลมนุษยชาติ ที่เมื่อช่วยเหลือแบ่งปันข้อมูลและทำงานประสานกันอย่างมืออาชีพ ในที่สุดเราก็มีภาพถ่ายความละเอียดสูงของหลุมดำมวลยิ่งยวดที่อยู่ในกาแล็กซี่ M87 ซึ่งเป็นกาแล็กซี่ทรงรีขนาดใหญ่ ห่างจากโลกเราออกไปราวๆ 55 ล้านปีแสง ไปทางกลุ่มดาวหญิงสาว และมีมวลมากกว่า 6,500 ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นระยะที่ไกลมากๆเลยล่ะค่ะ โดยภาพที่ได้จากกล้องโทรทัศน์ Event Horizon ก็มีความคมชัด จนสามารถแยกภาพได้ในระดับ 20 ไมโครอาร์คเซก นักดาราศาสตร์ได้ให้ความสนใจกับการศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างหลุมดำกับกาแล็กซี่ที่หลุมดำเหล่านั้นสถิตอยู่ด้วยเหตุผลหลัก2ประการค่ะ แรกสุดก็คือถ้าหากพวกเขาอาศัยขนาดของอย่างใดอย่างหนึ่งมาใช้เป็นพื้นฐานในการคำนวณหาขนาดของอีกอย่างได้ นักดาราศาสตร์ก็สามารถคำนวณหามวลของหลุมดำมวลยวดยิ่ง หรือ Supermassive Black Hole ที่ไม่สามารถวัดโดยตรงได้ ประการถัดมา ความสัมพันธ์หรือเชื่อมโยงซึ่งกันและกันระหว่างหลุมดำกับกาแล็กซี่ที่แน่นอนคงที่สามารถช่วยอธิบายถึงกฎเกณฑ์ที่เป็นกรอบกำหนดของกาแล็กซี่ตั้งแต่เมื่อแรกกำเนิดได้ มีงานวิจัยใหม่2ชิ้นจากนักวิจัยทางดาราศาสตร์ในสหรัฐอเมริกาที่ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ดังกล่าวค่ะ และได้เผยแพร่ผ่าน arXiv เป็นเว็บไซต์สำหรับเผยแพร่งานวิจัยก่อนตีพิมพ์ ชิ้นแรกเป็นงานวิจัยของทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐเพนซิลเวเนีย นำโดยหยางกวง นักศึกษาระดับปริญญาเอกของมหาวิทยาลัย ซึ่งศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับกาแล็กซี่ต่างๆ มากกว่า 530,000 กาแล็กซี่ ซึ่งมีระยะห่างจากโลกระหว่าง 4,300 ล้านปีแสง ถึง 12,200 ล้านปีแสง ผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่า ยิ่งกาแล็กซี่มีขนาดใหญ่โตมากเท่าใด อัตราการขยายตัวของหลุมดำมวลยิ่งยวดที่พบใจกลางกาแล็กซี่ก็จะยิ่งเร็วมากขึ้นเท่านั้น เช่นเดียวกับที่อัตราการขยายตัวของหลุมดำและอัตราการเกิดของดาวฤกษ์ในกาแล็กซี่นั้นๆก็จะเร็วกว่า เมื่อเทียบกับอัตราการขยายตัวของหลุมดำและการเกิดของดาวฤกษ์ในกาแล็กซี่ที่มีขนาดเล็กกว่า ดังนั้นกาแล็กซี่ที่สามารถบรรจุดาวฤกษ์ซึ่งมีมวลเท่ากับดวงอาทิตย์ได้ 100,000 ล้านดวง หรือเรียกว่ามีขนาด 100,000 ล้าน solar mass ก็จะมีสัดส่วนในการขยายตัวของหลุมดำและการเกิดดวงดาวสูงกว่ากาแล็กซี่ที่มีมวล 10,000 solar mass อยู่ราว 10 เท่า อย่างระบุว่าทีมวิจัยค้นพบว่ากาแล็กซี่ขนาดใหญ่จะสามารถป้อนอะไรๆให้กับหลุมดำได้มีประสิทธิภาพมากกว่ากาแล็กซี่ขนาดเล็ก ดังนั้นกาแล็กซี่ขนาดใหญ่จึงมีหลุมดำขนาดใหญ่ตามไปด้วย แต่ในขณะเดียวกันทีมวิจัยยังไม่แน่ใจว่าหลุมดำขนาดใหญ่จะส่งผลให้เกิดการก่อรูปเป็นกาแล็กซี่ได้หรือไม่ สิ่งที่ทีมของหยางค้นพบสืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวก็คือหลุมดำไม่มีทางเติบโตจนมีขนาดใหญ่กว่า หรือสามารถกลืนกินกาแล็กซีที่มันอยู่ได้ นั่นทำให้ข้อสังเกตที่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ในอนาคต ที่หลุมดำหนึ่งจะขยายใหญ่โตขึ้นจนสามารถกลืนกินจักรวาลได้ทั้งหมด ซึ่งไม่สามารถเป็นไปได้นั่นเองค่ะ ในงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งนำโดยมาเมสกัว นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากสถาบันวิทยาศาสตร์อวกาศในนครบาร์เซโลนาประเทศสเปน ซึ่งเน้นการศึกษาข้อมูลของกาแล็กซี 72 กาแล็กซีที่อยู่ในกลุ่มกาแล็กซีที่เจิดจ้าที่สุด ซึ่งหมายถึงกาแล็กซีที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีความสว่างสูงสุดในบรรดากาแล็กซีทั้งหมดในจักรวาลระยะใกล้ที่อยู่ห่างออกไปไม่เกิน 3,500 ล้านปีแสง สิ่งที่ทีมของเมสกัวค้นพบก็คือ มวลของหลุมดำในกลุ่มกาแล็กซีที่ศึกษานั้น จริงๆ แล้วมีขนาดใหญ่กว่าที่เคยมีการคาดการณ์เอาไว้ โดยการใช้วิธีการเดิมถึง 10 เท่า เมื่อวิธีการคำนวณแบบเดิมแสดงให้เห็นว่าหลุมดำในกาแล็กซีเหล่านี้มีขนาด 2,000 ล้านถึง 3,000 ล้าน solar mass ขึ้นไป และจัดเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวดกันทั้งสิ้น ก็หมายความว่าจริงๆ แล้วหลุมดำเหล่านี้มีมวลอาจจะมากถึง 40,000 ล้าน solar mass ขึ้นไป และไม่ควรจัดเป็น supermassive black hole อีกต่อไป แต่ควรจะเป็น ultramassive black hole มากกว่านั่นเอง เมื่อไม่นานมานี้ ทีมนักดาราศาสตร์ขององค์การนาซารายงานการค้นพบปรากฏการณ์ที่หาได้ยากในห้วงอวกาศลึก ห่างจากโลก 1,000 ล้านปีแสง โดยระบุว่ามีหลุมดำมวลยิ่งยวดถึง 3 แห่งกำลังโคจรเข้าเฉียดใกล้กัน และอยู่ในเส้นทางที่จะชนประสานงากันอย่างรุนแรง รายงานดังกล่าวตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสาร The Astrophysical Journal โดยทีมนักดาราศาสตร์ของนาซาบอกว่า เทคนิคใหม่ที่ใช้ในการค้นหาคู่หลุมดำที่โคจรวนรอบกันและกันทำให้พวกเขาได้ค้นพบเข้ากับระบบของหลุมดำมวลยิ่งยวดทั้ง 3 ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หาพบได้ยากมาก ระบบของหลุมดำที่กำลังจะชนและรวมตัวเข้าด้วยกัน ชื่อว่า SDSS J0849+1114 ถูกค้นพบและบันทึกภาพไว้ได้ด้วยการทำงานร่วมกันของกล้องโทรทัศน์อวกาศและกล้องโทรทัศน์บนพื้นโลกหลายตัว เช่นกล้องสำรวจท้องฟ้าดิจิทัลสโลนหรือ SDSS ในรัฐนิวเม็กซิโกของสหรัฐ กล้องโทรทัศน์ LBT ในรัฐแอริโซนา กล้องโทรทัศน์อวกาศรังสีอินฟราเรด และกล้องโทรทัศน์อวกาศรังสี X จันทรา เหตุที่ต้องใช้กล้องโทรทัศน์หลายประเภทก็เพื่อเก็บข้อมูลในช่วงความยาวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สายตามนุษย์ไม่อาจมองเห็นได้ โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศไวส์จะสามารถตรวจจับการเรืองแสงสว่างจ้าของรังสีอินฟราเรด ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าหลุมดำกำลังดูดกลืนมวลสารปริมาณมากระหว่างที่กำลังจะมีการชนและรวมตัวกัน ส่วนกล้องโทรทัศน์อวกาศจันทราสามารถจะมองหาบริเวณใจกลางกาแล็กซีที่สุกสว่าง ด้วยการแผ่รังสี X ซึ่งมักจะเป็นที่อยู่ของหลุมดำมวลยิ่งยวดได้ นอกจากนี้การค้นหาระบบหลุมดำด้วยรังสี X และรังสีอินฟราเรดยังมีข้อดี เนื่องจากรังสีดังกล่าวสามารถจะทะลุทะลวงผ่านกลุ่มก๊าซหนาทึบที่มักปิดบังระบบหลุมดำอยู่ จนช่วยให้สังเกตการได้สะดวกขึ้น ดร.โสภิตา สัตยาปานนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยจอร์จเมสัน หนึ่งในทีมวิจัยของนาซาบอกว่า ระบบหลุมดำคู่และหลุมดำมวลยิ่งยวด3แห่งที่กำลังจะชนกันนั้นหาพบได้ยากมาก แต่ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นผลพวงจากการที่ดาราจักรรวมตัวเข้าด้วยกัน เราสันนิษฐานว่านี่เป็นวิธีการที่ดาราจักรต่างๆใช้ เพื่อขยายตัวเติบโตขึ้น และมีวิวัฒนาการก้าวไปจากเดิม ทีมผู้วิจัยยังพบว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดทั้ง3ที่กำลังจะชนและรวมตัวกันนั้น มีพฤติกรรมต่างไปจากคู่หลุมดำที่อยู่ในภาวะเดียวกันอีกด้วย โดยหลุมดำแห่งที่3จะมีอิทธิพลทำให้หลุมดำอีก2แห่งรวมตัวกันได้เร็วขึ้น และจะเกิดคลื่นความโน้มถ่วงความถี่ต่ำแผ่ออกไปทุกทิศทางทั่วเอกภพ Black holes หรือที่เราเรียกกันง่ายๆตรงตัวว่าหลุมดำนั้น นับเป็นหนึ่งในสิ่งลึกลับที่ทรงพลังและเปี่ยมปริศนามากที่สุดในจักรวาล เป็นอาณาเขตซึ่งดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่ศูนย์กลางตั้งแต่ดวงดาวไปจนกระทั่งแสงก็ไม่รอดพ้น หลุมดำถูกสังเกตเห็นได้โดยการติดตามกลุ่มดาวที่โคจรอยู่ภายในศูนย์กลางหลุมดำ หรือจากการสังเกตก๊าซจากดาวข้างเคียงที่ถูกดึงดูดเข้าสู่หลุมดำและปลดปล่อยรังสีขนาดใหญ่ที่สามารถตรวจจับได้จากกล้องโทรทัศน์ที่โคจรอยู่รอบโลก ซึ่งนักดาราศาสตร์ทั่วโลกต่างเฝ้าสังเกตการณ์และศึกษาอย่างใกล้ชิดมาอย่างยาวนาน และต่อไปนี้คือภาพบางส่วนที่ทางนาซาได้เปิดเผยให้บุคคลทั่วไปได้มีโอกาสรับชม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์อันแสนตื่นตาตื่นใจระดับจักรวาลนี้1. Galaxy Centaurus A ถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศจันทราในขณะที่กำลังเกิดแบล็คโฮลขนาดมหึมาอยู่ภายในระบบกาแล็กซีนี้ การที่จะจับภาพหลุมดำได้นั้น จะต้องใช้กล้องที่สามารถตรวจวัดรังสี X ของกลุ่มก๊าซและอนุภาคที่กำลังถูกดูดกลืนได้ อันจะทำให้รู้ตำแหน่งของหลุมดำ เพราะความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถมองเห็นมันได้นอกจากความมืดดำอันว่างเปล่า 2. หลุมดำเกิดใหม่ของกาแล็กซี M100 กาแล็กซีเพื่อนบ้านของเราที่อยู่ห่างออกไป 50 ล้านปีแสง การค้นพบครั้งนี้นับเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมาก เพราะนักดาราศาสตร์จะสามารถศึกษาและเก็บข้อมูลของหลุมดำได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งยังไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อน 3. อีกภาพจากกล้องโทรทัศน์อวกาศจันทรา บันทึกภาพของกาแล็กซี M82 ที่นาซาเชื่อว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของหลุมดำขนาดใหญ่ 2 จุด นักวิจัยเชื่อว่าหลุมดำนั้นอาจเกิดจากดวงดาวที่หมดพลังงานแล้ว และเริ่มสูญสลายโดยถูกบีบอัดด้วยแรงโน้มถ่วงของตนเอง กระทั่งยุบตัวกลายเป็นหลุมดำในที่สุด 4. แม้ความเป็นจริงเราไม่อาจมองเห็นหลุมดำได้ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าหลุมดำมีอยู่จริง อ้างอิงจากทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ที่ได้รับความเชื่อถือ และใช้เพื่อศึกษาถึงแรงโน้มถ่วงของหลุมดำ ดังภาพนี้ที่ถูกถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศจันทรา และกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล ซึ่งหลุมดำสองแห่งกำลังม้วนตัวเข้าหากันเป็นเวลา 30 ปีแล้ว และกำลังจะรวมกันกลายเป็นหลุมดำขนาดยักษ์ในที่สุด 5. อิเล็กตรอนที่กำลังถูกดูดออกจากกาแล็กซี M87 ด้วยความเร็วแสง ถ่ายได้โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล ทำให้เชื่อได้ว่า ณ ตำแหน่งศูนย์กลางของจักรวาลนี้มีหลุมดำมหึมาซึ่งมีแรงดึงดูดมหาศาลเทียบเท่าดวงอาทิตย์ 2 ล้านดวงเลยทีเดียว 6. ทางนาซาเชื่อว่าภาพนี้แสดงให้เห็นถึงภาวะที่หลุมดำมวลมหาศาล2จุด เกิดการชนกันจนระเบิดใหม่ขึ้นมา ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Slingshot Effect ซึ่งเกิดได้ทั่วไปในจักรวาล 7. ศิลปินได้วาดภาพนี้ขึ้นเพื่อจำลองเหตุการณ์ในขณะที่หลุมดำกำลังดึงดูดก๊าซออกจากดาวใกล้เคียง นักวิทยาศาสตร์ต่างใช้วิธีการสังเกตบริเวณที่มีหลุมดำด้วยเหตุการณ์ลักษณะนี้ เพราะหลุมดำไม่สามารถมองเห็นได้ และอาจมีขนาดที่เล็กจิ๋วเท่าอะตอมหรือใหญ่โตมโหฬารกว่าดวงอาทิตย์ก็เป็นได้ 8. ภาพจำลองของควซาร์ซึ่งเป็นแกนของดาราจักรใหม่ที่กำลังก่อตัว และอาจจะกลายเป็นหลุมดำมวลยวดยิ่ง อยู่ณใจกลางของกาแล็กซี่ก็เป็นได้ แม้จะเป็นหลุมดำที่อยู่ในระยะแรกเริ่ม แต่ก็อาจจะมีอายุมากกว่าล้านปีแล้ว และเชื่อได้ว่ามีหลุมดำลักษณะนี้อยู่อีกมากมายในจักรวาล 9. ภาพจากกล้องโทรทัศน์สปิเซอร์และกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลที่แสดงให้เห็นถึงคลื่นอนุภาคที่ถูกยืดโดยหลุมดำมวลยวดยิ่ง จนมีระยะทางยาวถึง 100,000 ปีแสง ซึ่งมีขนาดเทียบเท่ากับกาแล็กซี่ทางช้างเผือก 10. ภาพของควซาร์ขนาดเล็กที่กำลังจะเปลี่ยนสภาพเป็นหลุมดำจิ๋วที่มีมวลเทียบเท่าดวงดาว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหากเราเดินทางเข้าไปในหลุมดำและข้ามผ่านพรมแดนขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ Event Horizon ไปแล้ว จะไม่มีทางผ่านกลับออกมาได้อีกเลย นอกจากนี้ขอบฟ้าเหตุการณ์ยังกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับอวกาศทั่วไป ไม่มีลักษณะเด่นอะไรที่จะทำให้ผู้ล่วงผ่านไปในหลุมดำทราบว่าได้ข้ามผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ไปแล้ว ขอบฟ้าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นพื้นผิวที่เป็นของแข็ง ไม่ได้กีดขวางหรือทำให้สสารหรือรังสีที่เคลื่อนผ่านบริเวณนั้นช้าลง หลุมดำถูกจัดเป็นปรากฏการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาล ซึ่งนี่ทำให้รายงานเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาของ The Guardian ดูน่ากลัวขึ้นมาทันที เพราะในรายงานระบุว่าหลุมดำใหญ่ยักษ์ณใจกลางทางช้างเผือก ดูเหมือนจะมีความหิวโหยเพิ่มมากขึ้น เพราะมันยังคงเขมือบมวลสารอย่างต่อเนื่อง และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดพัก นักดาราศาสตร์ทำการตรวจสอบวัตถุขนาดมหึมาที่ชื่อว่า Sagittarius A Stars ชื่อย่อ SGRA มันมีฉายาว่าจอมตะกละ จนพบว่าในปี 2018 ดูเหมือนมันจะกลืนกินวัตถุที่อยู่ใกล้เคียงในอัตรามหาศาลที่น่าตกใจ เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนตลอด 24 ปีที่เราได้ศึกษาหลุมดำขนาดใหญ่ยักษ์ โดยปกติแล้วหลุมดำจะไม่กลืนกินสิ่งใดมากนัก เราจึงไม่รู้ว่าอะไรเป็นแรงผลักดันของการกินครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ดร.อันเดรีย เกส ศาสตราจารย์วิชาฟิสิกส์ดาราศาสตร์กล่าว และในงานวิจัยชิ้นล่าสุดนักวิจัยได้ทำการวิเคราะห์หลุมดำมากกว่า 13,000 ครั้ง จากจำนวน 133 คืน เริ่มเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 2003 และเนื่องจากหลุมดำเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ นักวิจัยจึงตรวจสอบการมีอยู่ของมันโดยการมองหารังสีของก๊าซและฝุ่นที่อยู่นอกขอบฟ้าเหตุการณ์แทน จนกระทั่งเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมา นักวิจัยตรวจพบจุดสว่างวาบ2ครั้ง ซึ่งมาจากการปลดปล่อยรังสีของแก๊สและฝุ่นที่ตกลงไปในหลุมดำ คาดว่าน่าจะเป็นดาวฤกษ์ S0-2 ที่อยู่ใกล้หลุมดำโคจรเข้าใกล้ในระยะหนึ่ง จนมวลสารบางส่วนของดาวฤกษ์ S0-2 ถูกดึงดูดเข้าใกล้หลุมดำ และเกิดการปลดปล่อยรังสีให้เราตรวจจับได้ ตามทฤษฎีระบุว่าทุกครั้งที่มีวัตถุใดๆหลงเข้าไปในหลุมดำ จะมีการปลดปล่อยรังสีเสมือนการเรอหลังทานอาหารเสร็จ ซึ่งหลังจากนี้นักวิจัยจะตรวจสอบหลุมดำต่อไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความหิวโหยของมัน ปกติแล้วมันจะน่ารักกว่านี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้มันจึงกลายเป็นหลุมดำจอมตะกละไปได้ เพราะตั้งแต่เราเริ่มใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศตรวจสอบ เราก็พบว่ามีแสงวาบเล็กๆเกิดขึ้นที่หลุมดำแห่งนี้ทุกๆวัน เรายังต้องการหาคำตอบสำหรับคำถามอีกมากมาย เช่น หลุมดำเติบโตได้อย่างไร พวกมันส่งผลต่อวิวัฒนาการของกาแล็กซีหรือไม่ ทำไมพวกมันถึงสว่างขึ้น แต่ที่แน่นอนก็คือเหตุการณ์นี้ไม่มีความอันตรายต่อโลกของเรา สำหรับขอบฟ้าเหตุการณ์ที่อยู่รอบๆหลุมดำเป็นขอบเขตที่เมื่อวัตถุใดๆเข้าไปแล้ว จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตกลงไปในหลุมดำ และเมื่อถูกดูดลงไป วัตถุนั้นจะไม่สามารถกลับออกมาได้อีกเลย
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว